สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่หมอเอนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick A Card นะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกไพ่กองที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ วันนี้หัวข้อของการทำนายก็คือเขาคนนั้นจริงใจหรือหลอกลวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะคะ สามารถดูได้ทุกลัคนาและราศีนะคะ สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ 1 ครั้งนะ บางคนบอกว่ามี 2 คนละคะกำลังคุยอยู่ ก็เลือก กอง 2 กองที่คุณชอบมากที่สุดแล้วกันนะ คลิปนี้เป็นคลิปเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าแบบไปตัดสินใจว่าแบบเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าเรากับเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ขอให้เราใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลือกไพ่กันเลยค่ะ เอ๊ะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ ก็จะเลือกเป็นกอง 1 2 3 ก็ได้ หรือจะเลือกตามชื่อหินก็ได้นะคะ ความหมายของหินเอ๊ะจะไม่บอกเนาะ ไปดูได้ใน Google นะคะ สนใจหินมงคลไปดูได้ใน IG White Sage Collection แปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ค่ะ กองแรกนะคะ จะชื่อว่า Beryl นะคะ เป็นหินสีลูกกวาดแบบนี้นะ ส่วน เส้นที่2นะคะ กองที่2ก็คือ Lavender Amethyst เป็นหินหยินหยางนะคะ Top 5 เป็นหินเบสิกนะ ที่ใครที่สนใจเรื่องหินมงคลเรื่อง Energy นะคะ ก็สามารถไปหามาใส่ได้หรือดูได้ใน IG นะคะ อันสุดท้ายค่ะเป็น Bullet Agate นะคะ ก็จะเป็นหินสีลูกกวาดนะคะ ไซส์อย่างนี้ก็ไซส์มาตรฐานประมาณ10 มิลนะ ก็เป็นหินที่นิยมพอสมควรทั้ง3เส้นเลยนะ โอเคนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือแค่เลือกไพ่หรือหินกองที่คุณชอบมากที่สุด แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านคำทำนายพร้อมกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค เลือกแล้วเนาะ เราจะไปแบบเร็วๆค่ะ ท่านที่เลือกหินชนิดแรกนะคะ Beryl เนาะ เอ๊ะกำลังคิดว่า เอ๊ะใช้ไพ่2สำรับนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีไพ่อยู่2ชนิดนะ ใครบางคนอาจจะคบกับธาตุไฟหรือเปล่า เจ้าชู้ ต่างชาติ เพศที่3หรือคบกับราศีเมษ ราศีพิจิกนะคะ เขาอาจจะเป็นใครบางคนที่ราศีตามที่เอ๊บอก หรือจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้ายิ่งใช่แนวโน้มมันก็อาจจะเริ่มชัดขึ้นนะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่ หรือแม้กระทั่งเป็นราศีของตัวคุณอยู่ในไพ่กองนี้อาจจะมีความสัมพันธ์กันนะ แต่ก็อย่าไปตัดสินใจอะไรนะคะ ก็คือประมาณนี้ดูเป็นแนวโน้มละกัน เราแค่รู้สึกว่าเขาแวะผ่านทางมานะ แล้วก็ พูดง่ายๆเราว่าเขาไม่ได้จริงใจ คือขอโทษที่พูดแบบนี้ แต่ว่า เขาเป็นคนที่ยังจะต้องมี เป้าหมายในชีวิตที่จะต้องทำอีกค่อนข้างเยอะ ไพ่ใบนี้นะคะ หลายๆครั้งมันหมายถึงการเดินทางเนาะ เป็น knife นะ แล้วก็ยังเป็นธาตุไม้อีก คทาไม้ ยังหมายถึงความมุ่งมั่นมานะอดทน หรือว่าการลุยฟันฝ่าในเรื่องของการงานนะคะ คือเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ บริวารของเขาหรือว่าคนรอบข้างเขาเนี่ยมันหายไปไหนหมดหรือว่าไม่ได้ดั่งใจ เขาก็เลยมี เขาเรียกว่า มีความรู้สึกต้องการใครบางคนเข้ามาเติมเต็ม ในที่นี้หมายความว่าเช่นถ้าคุณรู้จักเขาในเรื่องของการทำงานแบบลักษณะ connection การที่เขาเข้ามารู้จักคุณทำให้งานของเขาราบรื่นมากขึ้น จริงๆเขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นคน friendly การได้ไพ่9ถ้วยกับ King of Cups นะคะ ก็เป็นคน friendly เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่เป็นที่รักของหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี คนสุภาพ คนเก่งนะคะ ปรับตัวเก่ง แต่เขาเสียอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะนักสักเท่าไหร่ เป็นคนอาจจะเพื่อนน้อย เป็นคนชอบเข้าสังคม เหมือนชอบกินชอบดื่มสังสรรค์ แต่เอาจริงเขามีเพื่อนน้อย แล้วเขาไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ฉะนั้นการที่เขาจะ อยู่กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ต้องแยกให้ออกว่าเขามาอยู่เพราะว่าเขาแก้เหงา หรือว่าเขาต้องการจริงจังกับคุณ แต่ถ้าเรามองไพ่กองนี้เราคิดว่าอนาคตคุณกับเขาจริงๆมันก็ยังพอมีโอกาสสานต่อได้นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ เขาอาจจะเข้ามาในช่วงที่เขา ไม่ได้มีใคร แต่คุยกับคุณได้ เขาก็ยังคุยไว้อยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เอ๊แนะนำก็คือคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เล็กๆ คุณก็อย่าเพิ่งไปทุ่มเทแม่ ลองดูเขาไปก่อนว่าเขาจะอยู่ตรงนี้นานแค่ไหน เขาอาจจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ อ่ะ โอเคนะ สำหรับไพ่กองนี้ค่ะ ไพ่กองที่2นะคะ จะเป็น Lavender Amethyst สีม่วงอันนี้นะคะ ใครชอบไปดูได้ใน IG นะ ไพ่กองนี้ คบกับใครบางคนธาตุลมไหมอะ มีกุมเมถุนนะคะ แล้วก็มีพฤษภธาตุดินนะ มี King of Swords King of Pentacles Lover นะคะ ค่อนข้างชัดอาจจะคุยกับธาตุลม มีไพ่ธาตุลม3ใบนะ ทีนี้ว่าเขาจริงจังจริงใจไหม เอ๊ะว่าเขาจริงใจและจริงจังด้วย ไม่ใช่เพราะว่าไพ่ Lover ขึ้นในสำรับนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าบริบทโดยรอบ เอ๊ะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะคบกับใครบางคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในเรื่องของฐานะ ในเรื่องความพร้อม อายุ ฐานะ หลายๆอย่าง เช่น อายุแบบวัยทำงาน มีบ้าน มีรถ ในลักษณะที่ผู้หญิงมองอะนะคะ ในความเป็นจริงนะ เราไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ พูดเอาใจนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมองว่าคุณอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขา <laughs> ขอโทษทีเป็นหวัดนิดนึงค่ะ คุณเองก็ต้องทุ่มเทเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบความเปิดเผย คือเป็นคนพูดตรงๆ ถ้าสมมุติว่าคุณคบกับเขาแล้วคุณยังบอกว่าขอคุยกับคนอื่นอยู่ หรือคุณแอบคุย ไม่ว่าบอก แต่จะมีใครบอกไหม คงไม่มีเนาะ ในลักษณะที่ว่าคุณขอคุยกับคนอื่นอยู่ หรือคุณคุยกับคนอื่นอยู่เนี่ย แล้วเขาจับได้นะคะ เขาก็จะตีจากจากคุณไปเลย เพราะเขาไม่เอา ถ้าเธอมี คนที่คุยอยู่ ฉันขอบายดีกว่า อะไรประมาณนี้ คือประมาณว่าเป็นคนรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าเขาทุ่มเทอะไรแล้ว เขาคิดว่าเขาควรจะได้สิ่งนั้นกลับมาเช่นเดียวกัน ในแง่ของความรักความรู้สึก แปลว่าถ้าเขา เปิดเผย เปิดใจว่า เราชอบเธอนะ เขาก็มีความคาดหวังที่คุณจะคุยกับเขาคนเดียวเหมือนกัน เขามีความมั่นคงนะคะ อย่างที่บอก แต่ว่าในขณะเดียวกัน เขาก็มีความเป็นเผด็จการ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณคุยอยู่ โดยเฉพาะสำหรับน้องๆ อายุน้อยๆนะคะ วัยเรียนหรืออะไรแบบเนี้ย คือเอ็กเข้าใจว่าหลายๆคนเวลาดูดวงจะแบบคุยหลายคน สาวๆ หนุ่มๆ แบบคุยหลายคนมากแบบ คือมันยังในช่วงของวัยแห่งการเรียนรู้ แล้วก็เขาเรียกเลือกคนที่เหมาะกับเราอะนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังคุยกับคนคนนี้อยู่เนี่ย เขาจริงจังแล้วก็จริงใจค่ะ ถ้าคุณเล่นๆกับเขา ไอ้ว่าคุณบอกเขาไปตรงๆดีกว่านะคะ ไม่งั้นมันจะผิดใจกันได้ อาจจะมองหน้ากันไม่ติดอีกเลยก็ได้นะ โอเคนะคะ กองสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Bullet Agate นะคะ ดูซิดูไปพร้อมๆกันเลย <coughs> เราคิดว่าคุณน่าจะคุยไพ่ขึ้นซ้ำ <laughs> คล้ายๆกับกองนี้เลย ในเรื่องของราศีนะคะ มีพฤษภกับพิจิกนะ มีเมื่อกี้เราเพิ่งอ่านไปใช่ไหม เดี๋ยวขอดู เนี่ย ในกองที่ผ่านมามีพฤษภและพิจิกก็อยู่ในกองแรก ไม่เป็นไรนะคะ คุณอาจจะคุยกับใครบางคนที่อยู่ในราศีพฤษภหรือว่าพิจิก หรือธาตุน้ำกับธาตุดินเป็นหลัก หรือราศีไหนก็ได้ ความสัมพันธ์เป็นแบบ จริงๆแล้วอะเราว่ากองเนี้ยจริงใจ จริงใจ แล้วก็จริงจังด้วย แต่ พอเรียนรู้ไปสักพักแล้วมันเริ่มน่าเบื่อ ทำไมล่ะ <laughs> สี่ถ้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ กับ คนรักคนที่คุยอยู่เนี่ย ไม่ได้เป็นที่ สนับสนุนของครอบครัว คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ชอบ เพื่อนฝูงอาจจะไม่ชอบ คือที่บ้านบอกไม่เอาเลย หรือว่า คิดดูใหม่ไหม สมมติว่าบางคนกำลังเช็คคลิปนี้นะคะ กับแฟนเก่าหรือคนเคยคุย เพื่อนอาจจะบอกว่า แกฉันว่าไม่โอเคที่จะกลับไปคุยกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เรามองว่าแบบน่าจะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นเนี่ย คุณกับเขาอะค่ะ จริงจังกับจริงใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเคยมีแบบ สถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณแบบ เลิกคุยกันไป หรือว่าห่างๆกันไปแล้วกลับมาคุยกันอีก เพื่อจะพยายามสานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีการสัญญา อาจจะมี เขาเรียกว่าการพูดคุยว่าเราจะเป็นสถานะอะไรมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขอให้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะ คือไม่มีการแบบ คอมมิตที่แน่นอน แต่ก็มีความจริงจังและจริงใจงงปะ ไม่ต้องงงนะ เอ๊ะพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าเหมือนคุณคุยกับคนคนนี้แล้วคุณชอบอะ แต่คุณรู้ว่าสถานะทางสังคม หน้าที่การงานหรืออะไรหลายๆอย่าง เพื่อนพ่อแม่พี่น้องคุณอาจจะไม่ยอมรับ คุณก็เลยอยากให้เวลาตัวคุณกับเขาเรียนรู้กันไปก่อนว่าเราจริงจังจริงใจกับกันจริงๆไหม แต่พอเรียนรู้มาระยะหนึ่งเอ๊ะกลับรู้สึกว่าคุณเบื่อ เริ่มเบื่อ เริ่มเหนื่อย เริ่มเซ็ง อะไรประมาณนี้นะคะ ขอเปิดเพิ่มได้ไหมสำหรับเนี่ย อันเนี้ยเป็นสำรับที่อ่านยากมาก Hangman นี่ เอ๊ะว่ามันสอดคล้อง คือพอมันไปถึงระยะหนึ่งได้แล้วเนี่ย ความจริงจังกับจริงใจที่มีอยู่อ่ะ มันจะกลับกลายเป็นว่า มันถูกแขวนเอาไว้แบบ Hangman คือไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้ เพราะโดนเหมือนมัดมือมัดเท้าอ่ะ คือมันรู้เหตุผลอยู่อะไรเป็นอะไร แต่ว่า ก็รักก็ชอบ แต่มันได้แค่นี้นะคะ ฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองเนี่ย เอ๊ะแอบสงสารคุณหรือสงสารแฟนคุณไม่รู้สิ สงสารสถานการณ์ที่ว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันมีปัจจัยรอบตัวที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้นะคะ โอเค อีกอย่างหนึ่งคือในแง่ของสถานะนะ เมื่อกี้ที่เอ๊บอกว่าสถานะคือมันยังไปได้ต่อนะ คือถ้าคุณแบบจะฝืนนะคะ เอ๊ะมองว่าไพ่กองนี้ยังไปได้ต่อนะ เพราะบางคนถามว่าไปต่อดีไหมอะไรเงี้ย โอเคนะคะ นั่นก็คือเป็นไพ่นะคะ ในแง่ของการมองแนวโน้มว่าเขาจริงจังจริงใจกับเรามากน้อยแค่ไหน ทีเนี้ยก็ต้องดูเคส by เคสเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ